สบายดี มาเกลือหมูบ่โอ้เนาะ
อีน่าไว้จอยหนุ่มยาขล่าง
เบิ่งวิธี
<laughs>
วิถีชีวิตทางบ้านรักสาวพี่น้องเนาะ
ปลาพี่น้อย น้อย
อ่าชื่อจั่งใดสโนน้อยวะ
แม่นแม่นชื่อ
โดย
อ่า
ม่วนเนาะ
อ่าพี่น้อยสีม่วนเนาะ
สโนน้อย ชื่องามอ่า
สู้ๆเด้อ
โอ้ยสู้สู้อ่าน้องก็สู้ๆคือกันคลิปนี้ก็สิได้เห็นเจ้าของเกือหมู
โดยขอบใจ อ่าเกลือหมูพี่น้อย
หลายเนาะ
นั่นเนาะ หมู่นี่ก็จักขวบเนาะไอ้น้อง
หมูหลาย แม่นแม่นแม่น
มาบ่ทันครบ
อ๋อ
มาบ่ทันครบคันมาครบนี่หลายกว่านี้
คือบ่เอิ้น ไปเฮ็ดอาหารหมู่
เกลือไก่พี่น้อง
อ่าวิถี
ไป
อ่า
ชีวิต
ช่วงวิถีชีวิตของผู้สาวลาวครับพี่น้อง
ชนบท ชีวิตน้อง น้องเพิ่น
สาวสโนน้อยอ่าพี่น้องเอ้ยเขียนมสองจะออกแล้ว
เออพี่น้อย อ๋อ
พี่น้องเอ้ยนี่แหละกันสำนี้บ่ให้เว้า
กินยากกันนี่ มันสิแซ่บ
อ่าพี่น้องเอ้ยบ่พอเนาะ
โอ้คุณไม่ได้ตักเนาะโอ้ปะนะ
อยากกินหยังก็ไปเก็บเอาสวนหลังบ้าน
เอาภาษากลางว่าสำเนียงปานใด
อ่า
อืม สบายดี มาเกลือหมูบ่โอ้เนาะ
โอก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 
อ่าพี่น้อย
เอออันนี้เกลือหมูพี่น้องเนาะมาแต่บ้านไม้พะวอลูกหมูเพิ่นงามอีหลีพี่น้องเนาะ
อ่าพี่น้อย
ผู้สาวบ่
มีเจ้าของแล้ว
แม่น อืม
ของแล้วสัมผัสเลยซะ
อืม ขายแบบเก่าๆเอาก็ได้
คอนเทนต์จะก็ได้
อีน่าไว้จอยหนุ่มยา
เบิ่งวิถีชีวิตเขาเจ้าเนาะ
อ่า
อ่าเบิ่งวิถีชีวิตเนาะ
เออมาเบิ่งวิถีชีวิตน้องสาวเพิ่นเนาะ
ที่ฝากแบบเบิ่งเฮาอยากเบิ่งวิถีชีวิต
น้องสาวเพิ่นมาเกลือหมูพี่น้อง
วิดีโออัสมัดขล่าง
อ่า
<laughs>
วิถีชีวิตทางบ้านรักสาวพี่น้องเนาะ
ปลาพี่น้อย
สำบายดีครับพี่น้องอ่ามื้อนี้สิพามาเบิ่งวิถีชีวิตของสาวลาวอยู่ชนบทอยู่สปปลาวเนาะ
อืม
อีกเทื่อหนึ่งบ่ฮู้ชื่อจั่งใดเนาะชื่อจั่งใดเด้
คือนางนกหน่อยแม่นบ่
บ่นางสนุน้อย
สร้างนางสโนน้อยพี่น้อง
อ๋อนางสโนน้อย
อ่าชื่อจั่งใดสโนน้อยวะ
แม่นแม่นชื่อ
โดย
อ่า
ม่วนเนาะ
อ่าพี่น้อยสีม่วนเนาะ
สโนน้อย ชื่องาม
ก็คือหน้าตาแหล้วเนาะ
อ๋อแม่นแม่นแม่น
หน้าตาหน้าตาปีสูตรโคล่างนะ
มาเบิ่งวิถีชีวิตน้องสาวเพิ่น
น้องสโนน้อยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งวิถีชีวิตน้องเพิ่น
ทางนี้เนาะทางดอยเพิ่นทางหมู่บ้าน
แม่นหมู่บ้านบนดอยเมื่อวานนี่เฮาได้พ้อเพิ่นเล่าบ่
ดักซาว หมู่หลายโต โดยบ้านบ่
อ่าอยู่บ้าน
บ่บ่
บ่ได้พ้อบ่
บ่มี
บ่กลุ่มหนึ่งเด้
เอ้ากลุ่ม
อ๋อ
อยู่อีกกลุ่มหนึ่งวะ
เพิ่นบ่ก็อยู่กลุ่มนั้นแหละแต่เพิ่นน่ะ
ทุกอ้ายมาแต่บ้านใด
อยู่อยู่แถวอันมาแต่ไสสิทามาแต่บ้านพ่ออ่าอ่า
เฮ็ดเวียกอยู่พุ่นเด้เพิ่นบ่ได้อยู่กับอ่าพวกอ่า
สู้ๆเด้อ
โอ้ยสู้สู้อ่าน้องก็สู้ๆคือกัน
โดยขอบใจ อ่าพี่น้อง
อ่าพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง วิถีชีวิตชาวดอยเนาะ
เบิ่งได้ติดตามมาได้ทาง YouTube เนี่ยคลิปนี้ก็สิได้เห็นเจ้าของเกือหมู
โอ้หมู่เพิ่นหลายคักเนาะนั่นเนาะหมู่
อ่าเกลือหมูพี่น้อง
หมูหลายแฮง
นี่ก็จักความเนาะไอ้น้อง
แม่นแม่นแม่น
มาบ่ทันครบ
อ๋อ
คือบ่เอิ้น
มาบ่ทันครบกันมาครบนี่หลายกว่านี่เออ
หลายนะเขาเรียกหมู่เกิดทางนี้นะบ่คือ
ปลาพี่น้อง
เออ
น้องน้องบ่มีหมู่ได้
อ๋อ
ต่างจากหมู่เลย
อันนี้คืออันนี้นี่ <coughs> ขี้ห่ำนี่เขาเอามาแต่ไสขี้ห่ำเขาอะ
เขาป่นกันกับข้าวหรือว่ากับเอ่อเหล้าเด้เหล้าตะเนียนนั่นแหละ
โอ้เหล้าตะเนียน
โตเขากิน
อ๋อ
มันบ่เมาบ่
แบบจืดจืด โตเขาดื่มจืดจางเลยเด้ก็เอาไปป่นแล้วก็
อ๋อ
โอ
เฮ็ดอาหารหมู่
้
เกลือไก่พี่น้อง
อ่าวิถี
ใจ
อ๋อ
ชีวิต
เปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้สาวลาวครับพี่น้อง
ชนบทวิถีชีวิตน้อง น้องเพิ่น
สาวสโนน้อย
วันนี้เนาะได้เห็นตัวเองแล้ว
อืม
อายุจักปีแล้วเนี่ย
อายุสาวเอ่อสิบเก้าปี
สิบเก้าปีโอ้ถือว่ายังอ่อนอยู่
กะปิอ๋อ
อืมเอาที่
สิบเก้าปีเรียนจบห้องมใด
เรียนห้องมสองออกแล้ว
อ่าดีกว่าอ้ายอ้ายจบปห้าอ่าพี่น้องเอ้ย
เรียนมสอง เออพี่น้อง
เรียนมสองแต่ออกแล้วออกสร้างครอบครัวก่อนเนาะ
โดย
อ่าจักปีแหละอันสร้างครอบครัวมา
ห้ากับปีปลาย
อ๋อ
อ๋อ
พี่น้องเอ้ยนี่แหละครับพี่น้องอยู่ชนบทอยู่ทางเขตภูดอยฮะ
อืม
เราได้มาให้เห็นวิถีชีวิตของพี่น้องเป็นทางนี้อ่าปกติเนี่ยอยู่นี่จักคนน้องอยู่นี่บ่
ทางเขตสำรวมก็มี
หลายคน
อ่าตอนตอนแรกนอนนอนอยู่นี่บ่เลยว่าเมื่อบ้าน
อ๋อ
บ่เมื่อบานไปเลย
โอ้อยู่บ่ได้เนาะอยู่นี่เนาะ
อ๋อ
อืม
โอ
เฮ็ดปะนึม้เอาอยู่นี่
ปะนึมเนาะ
เออ
เออน้องมันอยู่คนหนึ่งมีแต่แม่เฒ่าคนที่อยู่นี่นะ
อ่า
บ้านเกิดอยู่นี่ แต่ปัจจุบันอยู่บ้านใหม่แล้ว
อ่าอยู่นี่แม่นบ้านเกิด
อ๋อ
อืม
บ้านเกิดแต่สมัยเก่าสมัยก่อนแต่ปู่ย่าตายายปัจจุบันเปลี่ยนสถานที่อยู่อาศัยอยู่บ้านใหม่ถาวร
แม่น
พี่น้องเอ้ย น้องสาวสโนน้อย คักได้อยู่พี่เนาะ
แม่นคักหลาย
คักอีกแบบหนึ่งวิถีชีวิตน้องก็เฮ็ดไร่บ่
เฮ็ดไร่
อ๋อ
เฮ็ดไร่เฮ็ดสวน อาชีพหลักเลย <laughs> ของสาวผู้ดอย
อา
อืม
โดยโดย
อาชีพหลักก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน
แม่น
อืม หูดข้าวไร่นี่ได้หูดแล้วบ่ปีนี้
ยัง
ยัง
จักสิได้กินหรือบ่ข้าวปีนี้
เป็นแนวใด
อา
สบายดี ยายเป็นชีเกลือหมูคือกันบ่
มันเป็นแนวใดบ่ได้กิน
เกลือหมูคือกันบ่
น้อยล่ะมันเป็นแนวใดที่ว่าบ่ได้กิน
วิถีชีวิต สาวลาวพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาฟังนี่ก่อนเนาะ มันจังง่ายแน่
หมูหลายโตเนาะกินหยาดกันคือสิแซ่บคักเนาะอ้ายเนาะ
โอ้ย
<laughs>
ญาติกันส่ำนี้บ่ให้เว้า
เบิ่งกินหยาดกันนี่ คือสิแซ่บ
อ่าพี่น้องเอ้ยบ่พอเนาะ
โอ้คุณรีบมา โอ้ปะงะ
แม่นบ่
มีบ่พออีก
โอ้เดี๋ยวเอื้อ
พี่น้องเอ้ย
ก็ญ้อนมันโตยเนาะได้มากิน
อืม
โปเซนจ้ะ
อาหารหมูก็แซ่บหลายพี่น้องเนาะ
จนว่าบ่พอเลย
อืม
ข้าวแซ่บเนาะข้าวแซ่บ
ปลูกข้าวไร่หลายอยู่บ่
ก็ลายธรรมดา
หลายธรรมดา ได้บ่สองสามเฮกตาร์
บ่ หากส่งเฮกตาร์คือสิได้อยู่ดอก
อืมเจ้าเฮ็ดตะลายอยู่ให้เจ้าเฮ็ดเนาะคือสิได้ข้าวดีทางนี้นะ
อ๋อ
เขานี่
กับพอกุ้มกิน
อ๋อใครแน่เนาะปีหนึ่งประมาณไรจักกระสอบนะปีหนึ่ง
อืม
เจ็ดสิบแปดสิบสองก็มีบางคน
โอ้ได้หลาย
ป้าโธ่ได้หลายเด้
โอ้
บางคนร้อยปลาย
แม่นๆ
อืม
ได้หลายเติบ
อ่า
คือปีกายนี่เนาะเขาเจ้าได้หลายเติบนะ
อืม
อ่าก็ได้หลายเด้ดีกว่าเฮาบางคนเฮาเฮ็ดนานี่
ปีนี้คือสิได้หลายกว่าปี
เฮาเฮ็ดนานี่
ก่อน
จักสิได้หรือบ่ปีนี้
มันเสี่ยงหลายบ่อน
อืม
ข้าวบ่งามปานใด
บ่อนน้ำท่วม
แม่นบ่อน
ปีนี้บ่งามปานใด
อืม
ก็คือสิกุ้มกินอยู่ดอก
อยู่นี่เฮ็ดเท่าใดน่ะ
แถวชายแดนสุขสว่างหั้นเด้
อ๋อเฮ็ดให้ใส่แสดงสุขสบายพี่น้อง
อ๋อ
สายแดนสุขสว่างจากนี้ไปไปหาหันได้บ่ซ้ำเมื่อบ้านใหม่ถาวร
กว่า
กว่านี่บ่
กว่าโอ้
ประมาณซ้ำบานดะละน่ะ
นักละพุ่นอ๋อ
เออ แต่มีแต่ลงคอยนะลงคอยเลย
ไกลพอสมควรเนาะ
โอ
บ้านสุขสว่าง
้
บัดขึ้นก็มีแต่ขึ้นคอย
ขึ้นอย่างเดียว
แม่น
เออ
พี่น้องเอ้ย
คอยบ่แม่นธรรมดาได้คอยสั่นจังซี่เลย คอยสั่น
อืม
โอ้เนาะ
ทางถ้าฝนตกนี่โอ้ยบ่ได้เมื่อดอก
อืม
คันว่า
วิถีชีวิตสาวดอก
เก่งคือน้องเพิ่นนี่ก็อยู่ทางพี่บ่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเขาเจ้าขับรถเก่งเก่ง
อู้คักหลายพี่น้อง เก่งโอ้ผู้หญิงก็เก่งผู้ชายก็
แม่นๆยอมรับว่าเขา
เก่ง
เก่งบ่ติ
ขับรถเก่ง
ข้อยเห็น
ดอกทาง
อีหลี
แล้วมื้อวานนี่บ่อนคอย เฮาสิลงมาบ้านบ่าวฤทธิ์นะอยู่บ้านใหม่ถาวรครับทางคอยเฮาลงมาแต่บ้านดักเซ็งนะ
เออ
ว่า
อืม
ผู้สาวน้อยเพิ่นขับรถขึ้นคอย ขนาดเฮายังย้านครั้งแรกนี่มันท้าทายอะดิบ่
แม่นๆเราจะ
แนวเขาอันนั้นได้
เคยมาจักเทื่อ
เขาสิ้นแล้วทางนี้
เขา ลึงเคยกับถนนหนทางนะ
แม่น
อืม
เขาจะ บ่ยากนะ
เขาเจ้าเรื่องกับเส้นทางแล้วก็ไปมาง่ายพี่น้องเอ้ย จนหยาดกันเด้ครับพี่น้อง ลูกหมูน้อย
อาหารเขาเบิดเลย
อืม
อาหารเบิด
จงไว้มื้อแลงอีก
อันนี้เอา เอ้าข้าวเปลือก
อยู่จนฮอดมื้อแลงบ่จึงมื้อบ่าย
เกลือหมูนี่นะ
บ่จะน้อยมือบ้าน
จักหน่อยมา
ตอนแลงมาอีกบ่
อ๋อ
อืม
ตอนนี้จักโมงแล้วเนาะ
อ๋อ บ่จักคือกัน
โอ้
อ่าก็ยังหลายเติบอยู่เฮาสิลงไปทันอยู่ดอกมื้อนี้ค่อยค่อย
สิบเอ็ดน่าจะสิบเอ็ด อ่าพี่น้อย
บ่คิดว่าเฮาสิมาพ้อผู้สาวทาง
นายอินทุร่างกับสิกง
นี่
อืม
บ้านดักซาวเนาะ
มาตอนเช้า
บ้านดักซาว
เอ่อ เมืองสาน
ไปหาผู้ ไปบ่พ้อผู้สาวเลยเนาะ
แขวงอัตตปือ อืม
กำลังครั้งนี้พ้อผู้สาวอ่า
ครั้งแรกครั้งแรก
มานอกมานี่
เมื่อวานนี้ก็
อืม
มานมานแฮงมาน
มา
พอผู้
แฮงน้อง
มา
สาว
อ่า
บ้านนะอันนั้นเด้บะ
อ่า
กระนึมตะตงบ่ ดะปอกบ่
แม่นแม่นตักนักตรง
ดักตง
เออดะตง
อ่า
ผู้สาวลบหน้าลบตาอีแหละ
แม่นเขาเจ้าแบบบ่คุ้นเคยน้องนี่น่าจะคุ้นเคยแบบว่าเห็นคลิปแล้ว
<laughs>
แม่น
น่าจะเคยเห็นจะถ่ายคลิปแล้ว
อืม
ๆเข้าสังคมดีเด้เนาะ
อ่าเข้าสังคมดีมันมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงเด้
แม่น
แม่นๆๆก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยแหละ
คนเฮา อ่า ถึงว่าอาชีพเฮาอาชีพหลักเฮาจะเป็นชาวไร่ชาวนาแต่ว่าทางการเฮ็ดอันอันใดอันหนึ่งเนี่ยนะหรือว่า
อืม
ทางโซเชียลเนี่ยก็ต้องมีการ
แม่นๆ
พัฒนาขึ้นต้องแบบว่า
แม่นเด้อ
เข้าสังคมแหน่จักหน่อย คือน้องเพิ่นนี่เห็นเฮาบ่อายได้เห็นเฮาแล้วก็สบายดีโอ้ บ่คิดว่า เอ้ยเด้
แม่นมารยาทดีเด้
อ่าน้องเพิ่นฮู้ความเด้
อืมกิริยา
แล้วเรียนมสองนี่เรียนอยู่อยู่ไส
อยู่โรงเรียนมโซน้ำงอน
โอ
เออ้มาสอนน้ำงอน
มสน้ำงอนจากบ้านไปกะไกลเติบเลย
ใช่
แต่ก่อนย่าง
เนาะ
แม่นๆ
เอา
ก่อน
โอ้
ย่างเอาแต่
บ่ได้
เขาเจ้าย่าง
ก่อนหั่น
มีรถ
เอาเด้
คือเดี๋ยวนี้
โอ้ย
ปะ
มีอยู่แต่ว่าเส้นทางเพื่อนเด็กเขาเจ้าบ่ปะแนวเขายังบ่ทัน
ปะ
อ่า
เป็นขับรถได้ทาง
ย่าย่างแต่น้ำงอนเอ่อแต่เอ่อแต่บ้านอันนี้ฮอดน้ำงอนประมาณจักโมง ฮอดน้ำงอน
ย่าง
ย่างเก้าโมงฮอดประมาณหนึ่งโมงสองโมง
โอ้
อ่า
พุ่นน่ะ
ย่างสามชั่วโมงพุ่นน่ะ
ย่างเก้าโมง
อ่า
เออ
เออเป็นไร
โอ้แต่ก่อนน่ะมันบ่มีที่พักให้อยู่หั่นบ่
หากมีอยู่แต่ว่าพักอยู่ห้องพัก
อ๋อ
อยู่ห้องพัก
อ๋อ
บ่เมื่อก็บ่มีข้าวสิกินอีก
เด้อ
แม่นและคือ
เมื่อกูทิศ
อ๋อ
ว่าแหละ
เนาะเมื่อกูทิศตอนนี้
คือว่าแหละชีวิตชีวิตหอพักเนี่ยมันบ่
แม่น
มันบ่บ่ง่ายเด้
เอาเป็นชีวิตของพักนี่มีเนาะเออมันก็ดีเนาะเฮามีบทเรียนเนาะ
อ่า มันบ่ง่ายเด้ แม่นแม่นโอ
แม่นแม่น
ใช้ชีวิตประจำวันก็เป็นเนาะ
้ แม่นแม่น
เป็นชีวิตของพัก
ได้เรียนจบมสองน้องเพิ่นครับพี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่บ้านเฮาเองบ้านไม้ทวร
อ่า อยากบ้านใหม่ถาวรเนาะ
อ๋อ
อ่ะปัจจุบันนี้มีแล้วบ่โรงเรียนมัธยมอยู่นี่
มีแล้วเดี๋ยวนี้
มีแล้ว
เนาะ
อ๋อ
มีเรียนมัธยมอ่า
เดี๋ยวนี้เขาเริ่มเฮ็ดโรงเรียน
เริ่มมีแต่มต้นฮอดมปลายแล้วเด้เดี๋ยวนี้นะ
ม. ปลายอีก
อ๋อ
เนาะ
โอ้ฝากเบื้องน้องหั่นบ่มีอันนั้น
แม่น
โอ้เบื้องนั้น
เรียกว่ามีการพัฒนาขึ้นทางหมู่บ้านนี่ครับ
แม่น
ประชาชนภายในหมู่บ้านลูกหลานนักน้องๆขึ้นใหม่นี่ก็สิได้เรียนสิบ่ได้ไปเรียนบ่อนอื่นบ่อนไกลเลยเนาะ
แม่น แม่นแม่น
แม่น
อ่ามีแต่บ้านดักเสงแหละสิมาเรียนอยู่นี่
แม่นบ้านนักเซง
ถ้าเบิ่งที่มัน
เสียง
นาดาวและ
มอๆใกล้ๆ
บ้าน
ดาประดุก
ประดุ
กะสุก
อ๋อ
บ้านสุขสว่าง
สว่างไกลเติบได้มาเหียนอยู่นี่
โอ้
เนาะ
โอ้สุขสว่างนี่มันน่าจะ
มีแต่เขตสำรวงเบิด
ไกลขนาดเนาะ
เขตสำรวงแถวนี้นะ
ถ้าสิมาแต่สุขสว่างมาเรียนอยู่นี่ปะโธ่
อ๋อ
ขี่รถเอาเขาเจ้าขี่รถ
คือส อ๋อ
บ้านนั้นแบบเขาเจ้าฐานะดีเด้
อ๋อ
มาเหียนทาง นี่
เนาะ
เขาเจ้าอยู่ห้องพักห้องแถวและสบาย
น่าจะได้มาพัก
อืม
เนาะ
อ่าเวลาเวลาเอออ้ายอยากเลยถือเงินถามเวลาเราอยู่หอพักอะนะเวลาเรายังได้เสียเงินบ่
บ่บ่ได้เสียเงิน
บ่ได้เสียเงิน
อืมข้าวนำของเราเอง
โดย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 แค่แน่อยู่หรอกเนาะมีแต่เลิกเรียนมาคันว่าได้ไปหาอยู่หากินเก็บผักหักหน่อก็ว่ากันไปเนาะ
อืม
อืมโดยโดยว่าผู้บ่าวนี่เด้อยู่บ้านเราเองบ่ได้ผู้บ่าวนะ
แม่น
อ่า
อืม
คือว่ามันระดับสร้างคู่และสร้างคู่สารวัน
อ๋อ บ่ธรรมดาเนาะ
บ่ธรรมดาเลย
อ่าเพิ่นมาสอนอยู่พี่บ่
หากระจบปีนี้แม่นบ่เนาะ
บ่เราก็จบ
เออ
แม่น
อืม
คือว่า
บาลิตก็เป็นแบบอยู่หมู่บ้านเดียวกันพี่น้อง
บ่ได้เฮ็ดเวียกซ้
ฮะ
เอ้ยก็เลยก็ฮู้เนาะ
ำบ่ได้เฮ็ดเวียกซ้ำเรียนจบมากะ
หากระจบปีเดียวเด้เนาะสิให้เฮ็ดยังปีนี้ซื่อน่ะก็จบนะสิให้เฮ็ดเวียกเลยก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
มันมัน บ่ทันได้สอนบ่ทันได้เข้ารัฐกรนำหมู่เนาะอ๋อ
ยังหาก็จบปีนี้
เออ อยู่เขต
โดย
ต้องใช้
ภูดอยจั่ง
โดยโดยโดย
เวลา
ซี้น่าจะมีโอกาสอยู่เพราะว่าเขานโยบายให้แหน่
เขตนอกนี่มันจะมีโอกาส
มีแต่
มีอ่า
ครูอาจารย์ก็บ่ค่อยมีหลายเด้เนาะ
เออ
แม่น
ก็น่าสิได้
งาน
เพราะว่า
น่าสิมีโอกาสอยู่
เพราะว่าทางเพิ่นก็สิเห็นเพิ่นว่ามีอันนี้แต่ว่าได้ร่ำได้เรียนแบบว่านะสิเรียนเข้าเวียกก็คือสิบ่ยากเพราะว่ามีโรงเรียนอยู่กับบ้านพี่น้อง
กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปอ
แม่นๆ
อ่าแนะนำชื่อให้เอฟซีอ้ายรู้นำแหน่
ปายเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบาลิ
โดยข้าพเจ้าชื่อนางสโนน้อย อายุสิบเก้าปี
อ่า
ยินดีที่ที่รู้จักพวกอ้ายเด้อ
โดยอ้ายก็ยินดีที่ได้รู้จักน้องเพิ่นน้องเพิ่นน่ารักดีเด้พี่น้องเอ้ยเวลาเราเว้าน้องก็
โดย
ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะว่า
ตอบเด้ บ่คือกับทางเขตอื่นเนาะ
ตาเบื้องหนึ่ง
อ่า
เพิ่งตอด
เพิ่งตอดเมื่อเช้านี้บ่
บ่วานนี้เมื่อวานนี้
โอ้ตอดเมื่อวานนี่
อืม
แตนตอดหน้าบวมหมดเลยนี่
โอ้ยตอดโอ้น้องสโนน้อยพี่น้องเอ้ยเป็นตาแพงแฮงเด้ถ้ามักถ้าชอบก็ติดตามน้องเพิ่นได้เด้อช่องทางการติดตามน้องทางใดทาง
อืม
Facebook บ่
โดย
ทาง Facebook
Facebook ชื่อจั่งใดเด้ได้เอาโทรศัพท์มานำบ่
บ่บ่ได้เอามา
อืม
โอ้ชื่อ Facebook จั่งใดน้อ
สาวน้อยไผๆก็ว่าขี้ร้าย
นี่พี่น้อง
อ้า ว
อืม
<laughs> งามว่านี่ว่าขี้หลายเนาะ
งามปานนี้ยังว่าสาวน้อย
เออ
แม่นๆ
ไปไสก็ว่าขี้ร้ายเนาะ ข้อยงึดจักผู้ใดเว้าเนาะโอ้ย
สิมาแล้วเยอะ มาให้เจือเข้าไปกะสิ
อยากเห็นคนเว้าเด้เนาะ
เออแม่นแม่นกันว่าแบบนี้ได้อยู่
เออ
มาแต่วันนี้นะอ้ายบ่เห็นพ่อผู้สาวจักคนเนาะ
พวกอ้าย พวกอ้ายบ่ได้เว้าเด้อว่าขี้ร้ายเด้อเออ
เอออ้ายก็บ่ได้ว่า
อ้ายจักผู้ใดเว้าน้องน้องเพิ่นว่า
หน้าตาขี้ร้ายแต่ใจดี
อ่
เออดีแล้ว
เดินว่าพี่น้องเอ้ย
า ใจสะอาดเนาะ
อืม
อ่า
ดุมันนี่ว่า
พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าจักผู้ใดว่าสาวน้อยไผๆก็ว่าขี้ร้าย
อืม <chuckles>
แต่ว่าทีมงานอ้ายนี่สโนน้อยนี่คือว่า
งามเนาะ
น่า
งาม
ตาแพง
งาม
จิตใจก็งามคนก็งามมันยากเด้คนเฮานี่มันต้องงามจากใจ
ว่าซะ อืม แม่นอ้ายแม่น
เออก็คือกับน้องเพิ่นนี่
อืม
งามจากใจหน้าตาก็งามจิตใจก็ดี
อืม
ให้การต้อนรับที่ดีและก็เว้าจาก็
สุภาพอ่อนโยน
สุภาพเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เข้าสังคมแล้วพี่น้องเนาะ อายุสิบเก้าปี น้องสโนน้อยทางบ้านใหม่ท่าวอนแต่ว่าอยู่นี่เป็นบ้านเก่าบ้าน
บ้านดักสาว
ดักซาวพี่น้องเอ้ย
บ้านรักสาว
บ้านดักสาว
น้องเกิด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 อยู่บ้านใหม่ท่าวอนบ่หรือว่าเกิดอยู่
บ่อยู่บ้านรักสาว
เกิดอยู่บ้านนี้โอ้
อ๋อ
เกิดตอนยังน้อยเนาะก็จักปีเท่าไหร่เนาะ
สองพันห้า
สองพันห้าว่ะ
สอบปัญหา
โดย
น้องก็เกิดสองพันสี่
สองพันห้า
เคยอยู่นี่นะแต่น้อยๆเนี่ยโอ้คักหลายทางบ้านนี่นะ
อ๋อ
ตอนนั้นน่ะแบบ โอ้
คนหลายแน่เนาะ
หลายนะ แบบหมู่บ้าน
มาทางนี้น้องสิพาไปเก็บผัก
ไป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 โอ้
น้องสิพาไปเก็บผัก
โดยโดย
ยถามน้องเพิ่นหลายโพดเลยกะน้องเพิ่นจนเมื่อยเลยเลยสิไปนำน้องเพิ่นเก็บผักอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย
เออไปไป ไปเบิ่งวิถีชีวิตน้องสาวตัวน้อยๆเด้อพี่น้องเนาะ
แม่แม่บ่อยู่ถึงเฮือนนี่แม่บ่หรือว่าแม่
โดยใหญ่
ย่านะ
แม่ย่า แม่ย่าเนาะสบายดีเด้อโอ้ยบักบวบ
สบายดี
ไปพี่น้องเอ้ยเราสิ
พี่น้อง วิถีชีวิตทางนี้นะ
ไปเบิ่งน้องสโนน้อยเพิ่นได้พาไปเก็บผัก
โอ้อันนี้
พี่น้องเอ้ยเพิ่น
พี่น้องเอ้ย
ส่วนน้องบ่นั่นน่ะ
พามา
โดยสวน
เก็บ
โอ้
น้องเอง
ผักพี่น้อง
เก็บให้อ้ายในเด้อจากกำหนึ่งน่ะ
อ่าพี่น้อง
โอ้
โดยโดย
ไป
อ่า
บ่เป็นหยัง
พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวน้องเพิ่นเก็บผักพี่น้องเนาะ
ไป พี่น้อง ยอดอีสางนี่ยอดมะอื้อบ่
ยอดมะอึยอดยอดฟักทองถ้าฟังไทยเอิ้นว่า
ยอดฟักทอง
คุณ
ฟักทอง
โอ้
คุณดีเนาะทางนี้เนาะอ้ายเพราะว่าอันนั้นมันมีขี้ควายเด้
อืม อืม
เป็นคุณนะ
นี่ครับพี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นเก็บยอดมะคือสิไปเฮ็ดเมนูใดเด้
ต้มผักนั่น
พี่น้องเอ้ย
แก้วเอากระแสบนี่อ้ายผักทองผักผักทองเนาะ
อ่า
เจียวกับส้มหน่อไม้
ฟักทองฟัก
แก้วก็ต้มน้ำใหม่ก็ทำ
เอาพี่น้อง
แต่น้องนี่กินส้มหน่อไม้บ่ได้เพราะว่ากระเพาะเด้
คือกันคอย บ่แม่นจะกินบ่ได้
โอ้หลายผักพี่น้องเลย หายอดมันเจ้า
อ่าพี่น้องเอ้ย
อยู่อ้ายอยู่บ้านใด
บ้านพอก อ่าเคยไปวะ
เบิ่ง
บ่บ่เคย
เราจะพาทุกคนไปชม
นานว่าโอ้
อ่า
<laughs> โอ้ล่ะเนาะ <laughs> ว่าบ่เคยไป
ผักหญ้า
อ่าพี่น้องเอ้ย อ้ายก็ครั้งแรกคือกันได้มาทางนี้เคยไปแต่เจริญไส้เจริญไส้นั้นหลายเทื่อแล้ว
เมืองไซเสถานเคยไปอยู่
อ่าโดยโดย
อ๋อ
ภาษาภาษาบ้านอ้ายภาษาบ้านน้องเว้าก็จะคล้ายๆกันฟัง
คล้ายๆกันบ่
อืม คล้ายกันอยู่ ฟังบางบางความ ผู้น้องเว้าก็ อ้ายก็ฟังออกเด้
เว้าบ่ได้เนาะ
แม่นแหละนะเนาะ
บ่แม่นเขาสิจับ
แม่นแม่น
เด้อ
น้องเพิ่นเข้าสังคมดีครับเป็นจัก อ่า ผักหลายเนาะ ตอนนี้น้องเพิ่นเก็บผักอยู่พี่น้องเก็บฟักทอง ยอดฟักทองนะเนาะ แต่หมากมันเป็นอยู่หมากอะเป็นอยู่หั่นนะพี่น้อง
มาตัวใหญ่มีนะ
อยู่หาไกลมาแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้คักเนาะแบบคุณดีนะตอนนี้นะ
เอ้ย
เบิ่งพี่น้อง
บ่มากปานใดเพราะว่าฝนบ่ค่อยตก
โอ้
อ๋อ
อ่าโดยโดย
กินฮอดเอ่อเดือนเดือนหนึ่งพุ่นได้อันนี้ได้ฮอดบ่
แม่นว่า
ฮอดบ่เดือนหนึ่ง
จักสิฮอดหรือบ่
ปีผ่านมาได้ฮอดบ่
ฮอด
คันว่า
ฮอดเดือนหนึ่งพุ่น
คันว่าฝนบ่ตกนี่ดินมันแห้งนี่ก็
เออก็สิ
อืม
สิเออสิ
ตายเนาะ
คันคัน
ตายไว้
ก็สิเหี่ยวเด้
ฝนตกหั่น
อ่า
งาม
ตอนนี้น้องเพิ่นเก็บผักพี่น้องเก็บยอดผัก
โอ้มา ดูพี่น้องมา
ยอดฟักทอง
อ๋อ
นะว่าเป็นบุญตาที่ได้เห็นผู้สาวทางเมืองสารไส้เก็บผัก
โอ้งามดีงามดีพี่น้องคือจะขี้ควายเนาะทางนี้ อะไรเป็นคุยพี่น้องเพราะว่าคอกควายแต่ก่อน
ในเบิ่งวิถีชีวิตของน้องเพิ่นทางที่พี่น้องเนาะ น้องสโนน้อย
ชีวิตคนจนกับประมาณนี้แหละ
เนาะสาวดอยอ่า
บ่จนแล้วเนาะมีทุกอย่างเนาะ
อ่า
มีอาหารการกินก็มีนี่บ่จนแล้ว
อ่าไผกะจนไปว่าเฮา
เออ
มีมีสมมุติว่าเฮามีพร้อมทุกอย่างแล้วยังมีอีกอันหนึงที่เจ้าบ่มีก็ยังมีได้เนาะ
แม่น
อ่าคนเฮามันบ่มีครบทุกอย่างอ่า
พอแต่มีกินแม่อยู่มีอยู่ก็
อืม มีพอกินพอใส่ใส่ชีวิตแบบธรรมชาติแบบดั้งเดิม
โอเคแล้วเนาะ อืม
นี่ล้างไหนได้
อ่าใช้ชีวิตอยากกินหยังก็ ไปเก็บเอาสวนหลังบ้าน
เนาะภาษากลางบ่สำเนียงปานใด
อ่ากราบ
อืม
ฟังเข้าใจก็ได้แล้ว
แม่นแหละ
อ่าเว้าได้ฟังเข้าใจ โอ้พี่น้องเอ้ย
เห็นไหม คนปืนมาสิใส่
อ่า
มาสิ
แม่สาววะ
เนี่ยอยู่ทางนี้ก็มีแต่พี่น้องและแนวคนบ้านเดียวกันเนาะพี่น้องกัน
ปล่อยกับพี่น้องคือกันพี่
อ้าวพี่น้องเอ้ยสำหรับการติดตามวิถีชีวิตของน้องสโนน้อยเพิ่นก็ได้สิสิ
อืม
บ้านหลักเก้า
ได้สิ้นสุดเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอขอบอกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องที่
อันนี้เป็นทางหลวงได้นี่
ทางหลวงว่ะ
ให้เกียรติในการติดตามรับชมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้อยบ่าวลาวใต้พี่น้องเอ้ย
แม่นเป็นทางหลวงเข้าสุดสว่างเลย เป็นทางเดียวนี่นะไปสุดสว่าง
อ๋อ
ขอบุญขอบคุณเด้อครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและพี่น้องเพิ่นที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อพี่น้อง
เห็นแม่นกองมาบ้านนี้ เออ โอเค ที่ต่างขึ้นมาครบเลย